รัฐบาลชวนเที่ยว บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ สุพรรณเช็คอินไฮไลท์ห้า จุด รัฐบาลชวนเที่ยวเช็คอินไฮไลท์ทั้ง ห้า จุด บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุพรรณบุรีเชื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีของดีแต่คนไม่ค่อยรู้จักอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทย บ่อจระเข้ธรรมชาติที่สวยที่สุด อุโมงค์ปลาฉลามที่กว้างสุดในเอเชียและเลมอนชาร์คที่เดียวในไทย วันที่ สิบสี่ มกราคม หกสิบเจ็ด นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่กระแสในโลกออนไลน์ถึง สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติที่เป็นส่วนหนึ่งของบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติว่าเงียบเหงามาก ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างจากสมัยก่อนนั้น รัฐบาลจึงอยากขอเชิญชวนประชาชน ใช้วันว่างไปท่องเที่ยวและพักผ่อนได้ที่บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบึงน้ำธรรมชาติมีเนื้อที่ สองพันเจ็ดร้อย ไร่พื้นที่กว้างขวางและที่สำคัญสะอาดมาก ซึ่งปกติในวันธรรมดาบัตรค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ราคา สามสิบ บาทเด็ก ราคา สิบ บาทที่ถือว่าถูกมากๆนางสาวเกณิกากล่าวต่อว่าบึงฉวากเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของสุพรรณบุรี มีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำถึงสามหลังหลังแรกจัดแสดงพันธุ์ปลาทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ส่วนหลังที่สองเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีความยาวอุโมงค์ถึง แปดจุดห้า เมตร และหลังที่สามเรียกว่าเป็นสวรรค์แห่งโลกใต้จัดแสดงพันธุ์ปลาทะเลผ่านอุโมงค์ปลาและบันไดเลื่อนขนาดความยาว เจ็ดสิบห้า เมตร รวมทั้งมีตู้ปลาฉลามขนาดใหญ่ ให้ชมอย่างน่าตื่นตาตื่นใจอีกด้วยนอกจากนั้นแล้ว ที่บึงฉวากยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายอาทิบ่อจระเข้น้ำจืดกรงเสือ และสิงโตเกาะกระต่ายอุทยานผักพื้นบ้านเพื่อการยังชีพและอื่นๆ แต่ก็มีร้านอาหารเครื่องดื่มขนมให้ บริการดีค่ะทุกร้านติดป้ายราคาชัดเจนราคาย่อมเยา รสชาติอร่อย อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ให้มาเที่ยวกัน เพราะที่นี่มีของดีแต่คนไม่ค่อยรู้จัก โดยบึงฉวากมีจุดเช็คอินไฮไลท์ทั้ง ห้า จุดได้แก่อุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทย บ่อจระเข้ธรรมชาติที่สวยที่สุด อุโมงค์ปลาแนวเฉียงที่ลึกที่สุดในไทย อุโมงค์ปลาฉลามที่กว้างสุดในเอเชียและเลมอนชาที่เดียวในไทย ทั้งนี้บึงฉวากเปิดบริการทุกวัน โดยวันจันทร์ศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและวันเสาร์อาทิตย์ รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา